เปิดตัวโหนด Food Valley ที่สำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรองค์การมหาชนหรือสวก.สนับสนุนมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาในการยกระดับและความยั่งยืนของอาหารเชิงหน้าที่และอาหารเพื่อความปลอดภัยค่ะ
งานของ Food Valley เนี่ยจะต้องมี 3 ภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง มีสถาบันการศึกษา มีผู้ประกอบการที่ต้องการที่จะใช้งานวิจัย แล้วก็มีหน่วยงานภาครัฐนะคะ ซึ่งเขาก็สามารถทำได้ แล้วก็แต่ละโครงการกว่าทางสวนสุนันทาจะได้มาผ่านการพิจารณาเราเนี่ยก็ค่อนข้างเข้มข้น แล้วก็มีผู้ประกอบการเข้ามาร่วมตลอดทุกอันก็แสดงว่างานของอาจารย์เนี่ยเป็นโจทย์มาจาก user จริงๆ ผู้ประกอบการก็สามารถเอาไปใช้ได้
จาก 3 โครงการนะครับที่ได้ดำเนินการนะครับ ก็สามารถตอบได้ว่าบรรลุวัตถุประสงค์ของโครงการนะครับ ที่ต้องการเพิ่มทางเลือกในการบริโภคนะครับ ให้กับคนเมืองนะครับ โดยเฉพาะคนกรุงเทพมหานครนะครับ ให้มีอาหารที่ปลอดภัยนะครับ แล้วก็มีรสชาติดี แล้วก็มีคุณประโยชน์ครับ
ขณะที่การเปิดตัวโหนด Food Valley มีเป้าหมายสำคัญ คือเพิ่มทางเลือกในการบริโภคให้กับคนเมืองโดยเฉพาะคนกรุงเทพให้มีอาหารที่ปลอดภัย มีรสชาติดีและมีคุณประโยชน์ค่ะ